ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตามฮานอยน้องนะ
มื้อนี้มาเบิ่งฮานอย มาเบิ่งผลงานที่ผ่านมาก่อนครับ ของวันที่หนึ่งที่ผ่านมา เข้าไหนแน่คุณตุ๋ย
เขา สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์สอง หนึ่งสองสามเขาสี่คู่เด้อค่ะ ชุดร่วมน้อย
เอาไหมอ่านไหมอ่านไหม
อ๋อ
มันว่ามันเขามันออกออกก็
ออกออกสามแปด
เออ เออ
เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์สอง ออกสี่คู่เด้อค่ะ
นี่มันยังว่าซี่อีกอยู่
เอาอยู่ใส่ค่ะเอาสี่ตัว
นับเบิ่งวงกลมก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าติ
เออเอาห่วย
เอาอันเดียวกันเลยที่เห็นเป็นอันเดียวกัน
มันดอกสองเที่ยง
ที่
เอามันออกหลายเสียห่วย
เขา ออกมีสามแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์อีกแล้วก็มีเจ็ดสี่แล้วก็มีศูนย์สอง ออกทั้งหมดมีมีห้าคู่เด้อค่ะ
จำไว้แม่คัน เฮาอั่นเฮ็ดจั่งสิแสดงมันสองเที่ย
เออดอกสองเที่ย
อันนี้เป็นของ ลาวสตาร์ครับ
อันนี้เป็นลาวสตาร์ของวันที่หนึ่ง มีออกสามเจ็ด เจ็ดหก แล้วก็หกเจ็ดอีก แล้วก็มีเจ็ดศูนย์ หนึ่ง
ที่รีบแสดงว่า
เอ้ยนี่
วันนี้จำพอถูกเนาะ
ค่ะ
พี่น้องก็จับเอาเด้อในหกตัวนี่นะครับ
อันที่ อันที่อยู่ข้างๆนี่มีสอนสี่นี่ จับบ่ได้ครับ
อืมมีอยู่
แต่มันมีในนี้ก็เลยชี้ให้บอกว่า แนวทางมันนี่ไปแบบใดให้เบิ่งเอาครับ
เออลองจับเบิ่ง
ค่ะ
ความหมายเนาะพี่เนาะ
ครับความความความหมายให้เบิ่งว่าแนวทางมันนำ
คิดว่าอันใดวงแม่นแล้วเด้บ่ฮู้เลย <laughs> คิดว่าอันวงกลมไว้ก็คือแม่นอันออกจังซี้แหม
แม่นเด้
เด้
คือจับบ่ถือ
เด้มันก็วงไว้
อันจับถือเพิ่นอยู่สี่ตัวความหมายเพิ่นว่าเลขมัน
เด้ เพิ่นวงไว้ติ
มันมีอยู่จังจับบ่ได้ความหมาย
อ่า
อันนี้เขาประเด็นครับอันนี้
อันนี้เป็นเขาตะเด่น
อันนี้ก็จับบ่ได้
เด่น เด่นเก้าเด่นหกเขาจะเลขเด่นเพิ่น
อ่าครับ มาเบิ่งของใหม่ดีกว่าครับ ผลงานเบิ่งโดนบ่ได้ เบิ่งของใหม่จั่งสิเห็นว่า
อ่ะว่ารถ
พอโชว์ได้บ่คุณตุ้ย
เอาเว้าไปเลยไปเลย
ได้จักนาทีแล้วพอโชว์ไป
กะบ่หัวแต่ได้สองนาทีจะเฝ้าโชว์ไว้หลายสี่นาทีจังโชว์สิโชว์
ที่ เป็นจั่งใดน้อครับ อันที่ให้ไปเกี่ยวกับ
เว้าไปก่อน
ลาวพัฒนา
เว้าไปก่อนบ่ทันโชว์
ให้ไป หกห้ามันไปออกเก้าห้า
ค่ะ ชุดชุดสี่ตัวบ่
เพราะงี้นี่บ่ได้กลับให้ก็กลับเอาก็ได้ดอกเนาะ
ชุดใดชุดสี่ตัวเด้อเนาะ
แม่น
ชุดลาวสี่ตัวเพิ่นเพิ่นจับให้เมื่อวานนี่หกห้ามันออกเก้าห้ากลับหัวแล้วค่ะ
ยังมีแนวเสียดายอยู่เกี่ยวกับไทยแต่ยังบ่อยากเว้าดอกคันเว้าไปแล้วมันก็ คือจั่งอันนั้นแต่ว่ามันก็ได้ฝากผลงานให้กับ ได้ฝากไอ้หลักฐานไว้ให้หมอรวยอยู่เพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่ได้เอาถ่ายทอดให้โทษหลายๆเด้อครับเด้อเพิ่นว่าเลขมันหลายแล้วมันก็จ้อนำคันอยากเห็นนำหมอรวยว่าแม่นอันมีตัวใดแหน่อั่นพ่อใหญ่ลีอั่นให้นั่นจั่งค่อยถามหมอรวยหลักฐานอยู่นำหมอรวยอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอันที่ให้ไปสามตัวนั่นมันหยังฮึ
คุมให้เพิ่นซื้อเพิ่นบ่ซื้อ
ฮะ ศูนย์เก้าเจ็ดมันออกเก้าเจ็ดแปดเนาะโอ้ย
ศูนย์เก้าเจ็ด มันเลือกผิดที่จริงว่าสิเลือกเอาแปดนั่นล่ะแต่ว่ามันใจมันรักศูนย์หลายกว่ามันก็เลยมาออกอิหยังเกาะสามตัวมันออกหยัง
เก้าเก้าเจ็ดแปดป่ะ
เออเว้าให้มันหมดได้ไหมโอ๊ยถ้าตายไปมันสิบอกเลขถูกบ่ทราบบัดนี้มันแจ้งก่อนฮอดเดะนี่
เอา มันก็คิดอยู่เนาะมันทันรู้เนาะ
เออ กำลังฝันอยู่อันเก้าเก้าเก้าหยังอยู่แจ้งซ้ำมันบ่ได้ซ้ำ
เอาเก้ายังบ่ รู้แต่จำได้อยู่แต่ผู้ถามยังบ่รู้เนาะเอาเสียงหยังอีกเนาะทาง <laughs>
นี่รถสายด่วนต้องมาจากประเทศจีน
เฮ็ดหลายอย่างเนาะ จักเสียงหยังวะหาลางมื้อก็เสียงตัดหญ้าวะเสียงหยังอีกเนาะทาง
อืม <coughs> สายด่วนมาจากประเทศจีน ได้ไป คุณตุ๋ยได้
อ่ะโชว์เลย
เอาโชว์เลยได้แล้วได้เวลาแล้วโชว์
เวลาไป ครับ มาเบิ่งของวันพฤหัสที่สองครับ มีอันใดแหน่อ่านให้เพิ่นฟังนำแหน่อ่านให้ถูกเด้อ
ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดเก้าหกสามแปดจับคู่สามเก้าแปดหกสามหกแปดเก้าพิเศษปกติ วี ไอ พี ห้าสี่ศูนย์เจ็ดจับคู่ศูนย์ห้าเจ็ดสี่ศูนย์สี่เจ็ดห้าเลขเบิ้ลสามสามห้าห้าเด้อค่ะ
ครับ <coughs> เดี๋ยวมาเบิ่งของชุดไอ้
แสบตา
เจาะน้อยของเจาะของฮานอยแต่ละน้อย เป็นชุดของลาวสตาร์ครับ
ลาวสตาร์ชุดอันนี้เป็นชุดเจาะเนาะหนึ่งสี่แปด
ชุดเจาะน้อยครับ
เด่นเก้าจับคู่สี่หนึ่งเก้าสี่แปดเก้าเจ็ดเก้าเฉพาะกิจแปดสามแปดเด่นห้าจับคู่สามหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าสามห้ากาชาดห้าแปดห้าจับเด่นแปดจับคู่ห้าศูนย์สามแปดแปดศูนย์แปดแปดเด้อค่ะ
ครับจั่งใดก็อย่าลืมเบิ่งตัวน้อยๆแดงๆเด้อถ้าอยากจับเองครับอันนี้นี่บ่เก่งพอสิจับให้ได้ถูกสุดน้อยปานนั้นดอก จับเองก็มีสิทธิ์กว่าครับ
เอฟ ซี ไปจับเอง
ครับเฮ็ดหลายเลขหลายก็งงแล้วล่ะ <laughs> อ่าเบิ่งของไอ้ชุดยอดนิยมครับ
อันนี้เป็นจุด
พิเศษปกติวี
พิเศษ
ไอ พี ครับ
พิเศษแปดแปดสองเด่นแปดจับคู่ห้าเจ็ดสองศูนย์แปดศูนย์เจ็ดแปดปกติเจ็ดเจ็ดเจ็ดเด่นเจ็ดบาทเจ็ดหลายเลยจับคู่เจ็ดสามเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดสามศูนย์ วี ไอ พี สี่ห้าสี่เด่นห้าจับคู่ศูนย์หนึ่งห้าสี่ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งแค่นี้เด้อค่ะ
ครับก็คิดว่าสิมีผู้โชคดีดอกมันเข้าหลายอยู่นี่นะมันเข้าหลายตัวอยู่ก็คือว่าเพิ่นโชคดีดอก เห็นคอมเมนต์มาว่าได้เทื่อละห้าบาทสิบบาทอยู่ <laughs>
น้อย
มาเลยได้ไปพี่
ได้หยังไปโชว์ได้อีกบ่
อืมช่วยอะไรอีกบ่
ก็เข้าใจก็ถือว่าเข้าดีเนาะเมื่อวานนี้ก็
เออคุยกับเพิ่นไปแหน่มีช่องใดแหน่ฝากช่องนำเพิ่นให้เพิ่น
ฝากช่องหมอรวย
กดให้นำแหน่ซั้นตั่ว
หมอรวยปันโชคหมอรวย หมอรวยรวยทรัพย์เอ้ยหมอรวยหมอ <laughs> หมอรวยพารวย แล้วก็แม่ตุ๋ยรวยรายวันเด้อค่ะ
เออนี่
สามช่องทางนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเรื่อยๆค่ะนำแนวทางจะนำหาแตะเลขแม่นๆคนฝันแม่นๆมาให้อยู่ไกลปานใดก็นำหาได้ยินว่าผู้ใดฝันแม่นก็ตามให้ทุกหม่อง
ช่วยเราเนี่ย
คันเห็นกดไลก์กดแชร์มันนั่นมันแท้เดะ
เด้อค่ะ ค่ะเอาโซ่
มันหาให้แท้เดะ
ค่ะ
คันบ่เห็นแฮ่งบ่ค่อยมัน
ค่ะโชว์อันนี้เป็นมันลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
รวมน้อยครับ ครับ ชุดรวมน้อยนะครับ
เอาเอาโชว์ให้มันหมด
อันนี้เป็น ชุดเจาะฮานอยครับ ชุดเจาะฮานอยครับโอ้ยคือปลิวเวินๆคือย้อนวาวสบาย
อ่าเอาดู
ไปเป็นเราเนาะอ่ะเจอถึงครับ
อ่า จับใส่แหน่ตุ้ย
อันนี้เป็น
เออคันแม่นห่าขาบ่แข็งแรงก็สิปล่อยเราล้มตัวนี้แนวนี้
เอายกขึ้นอีกเดี๋ยวบ่เห็นทางล่าง
อย่าจับแบบบังตัวเลขเด้อ
บ่บ่บัง
จับขึ้นเทิงจักหน่อยก็ได้จั่งบ่บัง
ลองค่อยคือบ่เห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะโจโจวันวันพี่น้อง
นี่นี่จะจับบังเออ
เดี๋ยวฮะ กล้องค่อยก็บ่ค่อยเห็นนะอ่าเอาลง
อ่าส่งงานครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลาวต่อ